You know I'm gonna get.
ไปยังไอ้พวกชาตินรกไอ้สัตว์ชิบหายมีควยมึงทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่อ
การทางที่จะบินหรือ Flying Cash นะครับผมนี่ก็สู่รายการของผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีการอัปเดตใหม่ของ One Punch Man นะครับผมก็ผมจะยังไม่ได้ดูว่าอัปเดตอะไรนะฮะก็เป็นตอนนี้ก็เป็นทีมของผมนะที่พลังถึงสามล้านสองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยแปดแล้วนะครับผมนี่ก็มีการอัปเดตเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วน Atomic นะฮะตอนนี้ของผม Atomic ของผมก็ ขึ้นห้าดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนค่าพลังก็หกแสนแปดนะฮะใกล้จะแสนแล้วนะครับ ส่วน Golden Ball นะครับผมก็เป็นหกแสนห้าหมื่นห้าพันสามร้อยห้านะฮะ แทงของผมนะผมก็ยัง อาชูล่าคาบุโตะนะฮะอันนี้เลือดล้านหนึ่งแล้วนะครับผมล้านอะไรฮะเจ้าทะเลลึกนะฮะก็เลือดล้านหนึ่งเละเหมือนกันนะมาดูของของเจ้าทะเลลึกกันนะเขาจะเป็นเซตอัศวินปนนักบวชปนอัศวิน แล้วก็ปนต่อสู้นะเขาใส่มั่วๆนะเป็นเซตมั่วๆนะ ส่วนเจ้าด้วงนะครับก็จะเซตประมาณนี้เลยนะครับจะดีกว่านี้นะถ้าชุดสูทสีทองผมเนี่ยได้เป็น เอช พี ความไวนะซึ่งผมจะไม่ได้ได้ใส่ให้กับเจ้าด้วงนะจะได้ไวๆนะฮะ การก็คือนี่ครับเจ้าสิ่งก่อสร้างที่มันเคยสร้างอย่างเดียวนะมันก็ไม่ไม่สร้างปกติก็คือเจ้าสูงกลางฝึกฝนนะผมก็ อาจจะอธิบายเพียงเล็กน้อยนะซึ่งผมไม่ได้ยังไม่ได้หาข้อมูลมาสักเท่าไหร่กับไอ้โหมดนี้นะฮะแบบว่าฝึกนะฮะ จะมีการอัพเหมือนไอ้ พอฝึกฝนเลยนะฮะที่อยู่ในบ้านนะฮะครับผมก็ดีครับปัจจุบันก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือหลักการของมันนะฮะก็จะมีตัวอ่ะเดี๋ยวผมเปิดกติกาดีกว่า ข้อหนึ่งนะครับขั้นฝึกของมันก็จะเป็นส่งตัวละครเลเวลสูงสุดแปดรายก็คือส่งตัวละครเลเวลที่มากที่สุดของทีมนะมาเป็นหัวหน้าทีมนะ ครับผมแล้วก็ตัวที่ระดับแร N นะฮะระดับ N นี่คือจะไม่สามารถเป็นหัวหน้าทีมได้นะครับผมนะฮะก็คงไม่มีใครเอามาปั้นหรอกฮะพูดถึงว่านะฮะนอกจากการคุณไกลหงิดนะครับผมนะฮะ วางตัวละครช่องล่างเป็นสมาชิกทีมนะครับผมก็คือวางตัวละครช่องล่างนะฮะ เป็นสมาชิกทีมนะในที่นี้เจวัคซีนแมนผมหรือเปล่านะเลเวลจะอัพถึงเลเวลฝึกฝนนะก็คือถ้าเราเอาเจ้าวัคซีนแมนนะสมมติอาจจะเป็นฟูเบกิอาจจะเป็น ฟูเกเกาหรือไม่ก็อาจจะเป็นคนอื่นนะอาจจะเป็นตัวอื่นนะครับเรามาวางตรงนี้นะฮะตรงเลเวลฝึก skill นะฮะถ้าเวลต่ำกว่าแปดสิบห้านะครับผมนะอย่างเช่น วัคซีนแมนผมเนี่ยเลือกเลเวลแค่เจ็ดสิบห้านะครับเขาก็จะปรับเป็นเวลแปดสิบสามให้เรานะซึ่งดีไหมเหรอดีดีครับในพูดถึงว่าถ้าพูดถึงเรื่องนี้ครับคือดีนะฮะ นะครับผม ส่วนที่เวลมากกว่า แปดสิบสามนะก็จะเป็น พวกนี้นะก็จะไม่จะไม่เปลี่ยนอะไรเลยนะฮะมันก็จะไม่เปลี่ยนเวลนะฮะยกเว้น Tank Top Master นะ Tank Top ถ้าจะต้องไปวางตรงนี้นะฮะตรงช่องด้านล่างก่อนนะแต่ทาง Tank Top ผมไม่มันยังไม่ได้วางนะฮะก็เลยไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรอะไรทั้งสิ้นนะครับนะฮะส่วนต่อสู้นะฮะก็คือทีมต่อสู้นะครับผมนะทีมต่อสู้นะครับผมก็จะมีแต่จะจะมีแต่ตัวต่อสู้นะครับ อย่างเช่น นี่ครับเขาจะเป็นสายต่อสู้กันหมดเลยนะครับผมนะฮะจะไม่รวมฮีโร่กับปีศาจนะฮะจะจะรวมกันเลยนะจะรวมฮีโร่กับปีศาจนะครับผมจะไม่แยกกันนะฮะส่วนเทคนิค สายเทคนิคก็จะเป็นพวกสายเทคนิคหมดเลยนะครับผมนะ จะไม่แยกเหมือนกันนะ ส่วนสายอาวุธนะครับผมสายอาวุธก็จะเป็นสายอาวุธหมดเลยนะฮะจะไม่แยกปีศาจกับฮีโร่นะครับผมนะฮะ ประมาณนี้นะครับผม ส่วนสายพลังนะครับผมก็จะไม่แยกสายพลังฮีโร่กับปีศาจนะครับส่วนกล่องที่ตรงพื้นนะครับผมก็จะเป็นการสะสมนี่ฮะเห็นไหมฮะวัคซีนแมนถ้าจะไปตี monster นะฮะตลอดเวลานะจะมีของ drop ของ drop ของ drop สะสมสะสมพวกนี้ สักประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงตลอดเลยฮะสะสมตลอดตลอดตลอดนะฮะแล้วเราค่อยมารับอีกทีนะฮะเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ก็จะมีของนะฮะ drop เห็นไหมฮะ เราก็สามารถมายืนยันรับได้นะฮะ ว่า อ่ารับนะครับไปดูเนี่ยจะประมาณนี้เลยนะเราก็สามารถยืนยันรับได้ว่า มารับแบบเงี้ยคือเราจะปล่อยให้ตัวนี้ตีทั้งทั้งคืนเลยนะฮะแล้วมันจะตีน่าจะตีเองนะ หลักตามหลักการแล้วนี่ก็จะมีการตีนี่ฮะโดยใช้สตาร์มาต่อยนะ ฝึกฝึกฝึกฝนการฝึกฝนนะก็ถือว่าจะไปหาข้อมูลมาเพิ่มแล้วก็มาอธิบายทุกคนฟังนะครับก็มีข่าวที่ว่าจานเจนี่กลับมาเล่น One Punch Man อีกครั้งนะฮะเพราะว่า พอสาเหตุอะไรไม่รู้ครับบอกว่าคิดถึงนะก็เขาก็กลับมาเล่นนะฮะ สำหรับจานเจนะครับก็ทีมเขาก็ค่อนข้างตามกันอยู่แทบไม่ทันแล้วนะฮะห่างกันอยู่ที่สามล้านกว่านะฮะสามล้านแต้มสี่ล้านแต้มนะครับผมก็ขอให้จานเจตามไม่ทันนะครับเออเพียงแค่นี้แหละครับเธอครับเพียงแค่นี้ก็ขอสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ดีครับนี่ไปแล้วครับสั้นๆได้ใจความนะครับผมบ๊ายบายครับติดตามกันคลิปหน้าด้วยนะครับ
รับฟังข่าวในพระราชสำนัก